การทำบุญสลากภัต เป็นประเพณีการทำบุญของชาวพุทธในเดือน 10 เพื่อทำบุญอุทิศให้กับเปตชนทั้งหลาย คือในเช้าของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ชาวบ้านก็จะตกแต่งเครื่องไทยทาน มีเครื่องใช้สบู่ยาสีฟันผงซักฟอก ผลไม้ขนมนมเนยของหวานต่างๆ ที่เป็นเครื่องใช้สอยในเบื้องต้น มาทำเป็นห่อใส่ชะลอมหรือภาชนะอย่างอื่นก็ได้ ในครัวเรือนหนึ่งๆ จะทำครบตามจำนวนญาติที่จะอุทิศให้ หรือทำห่อเดียวก็ได้ แต่เขียนชื่อญาติที่จะอุทิศให้ครบ หรือเราเรียกว่าชุดสังฆทาน และจะเน้นผลไม้พืชผักตามฤดูกาล เมื่อนำออกมารวมกันที่วัด ก็จะจัดเป็นชุดหรือเป็นกอง ตามจำนวนของพระสงฆ์ เมื่อจัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำพิธีไหว้พระรับศีล ถวายทานตามปกติ แต่ของที่จะเอาไปถวาย ก็จะนำสลากไปให้พระท่านจับสลากก่อน ท่านจับได้ชุดไหน ก็ให้เอาชุดนั้นไปถวายองค์นั้นตามสลาก ถือว่าเป็นการถวายสังฆทานอย่างแท้จริง เพราะถวายแบบไม่เจาะจง เพราะท่านจับสลากได้ก็ถวายตามนั้น แล้วพระสงฆ์ก็จะให้พรกรวดน้ำเป็นเสร็จพิธี การถวายสลากภัตในตอนเช้า หลังจากเสร็จจากการถวายสลากภัตในตอนเช้าแล้ว ชาวบ้านก็จะกลับบ้าน ไปเตรียมห่อข้าว ซึ่งมีวิธีการขั้นตอน เป็นอย่างเดียวกันกับการห่อข้าวประดับดิน หรือบุญเดือนเก้า แต่มีส่วนที่แปลกกันคือ ในบุญเดือนเก้าจะทำห่อข้าว9ห่อ บุญเดือน 10จะทำ10ห่อ เมื่อถึงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ชาวบ้านจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง และนำอาหารหวานคาวมาถวายพระสงฆ์ในตอนเพลด้วย ส่วนหนึ่งก็คือห่อข้าว เมื่อจัดเตรียมภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อย ก็ถวายเพลอุทิศส่วนกุศลผลบุญอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาห่อข้าวสากไปยาย หรือวางตามพื้นดิน เหมือนกับการยายห่อข้าวประดับดิน แต่การยายห่อข้าวสลากภัตจะทำตอนกลางวัน และจะเหลือไว้หนึ่งห่อ คือห่อที่ 10 ที่เกินมานั้น จะเอาไปวางไว้ที่หัวไร่ปลายนา เพื่อจะเอาไปให้กับนางยักษินีที่เฝ้านา ตามตำนานนิทานชาดกที่เราได้ฟังกันมาแล้วนั้น แต่ในปัจจุบันจะเรียกว่าผีตาแหก ก็คืออย่างเดียวกัน ก็ถือว่าการทำบุญห่อข้าวสาก แจกห่อข้าวผีตาแหกเป็นอันเสร็จพิธี และในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละท้องที่ อาจจะมีการแปลกกันไปบ้างเล็กน้อย แต่จุดประสงค์ก็เป็นไปในแนวเดียวกัน คือทำบุญอุทิศให้เปรตชน ยายห่อข้าวให้กับผีตาแหกเช่นเดียวกัน ก็ขอเจริญพร สาธุ